ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
บทที่สี่ เมรีไม่ขี้เมา เมริสาเดินออกจากลิฟต์มาด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม วันนี้เธอเลิกงานสี่ทุ่ม และตัดสินใจไม่ทำโอทีสองชั่วโมงที่เหลือ เพราะมีเป้าหมายบางอย่าง ในมือถือถุงพลาสติกสองใบ ใบหนึ่งมีขวดแก้วใส่น้ำสีฟ้าอยู่หนึ่งขวด อีกใบใส่กล่องข้าวที่เธอแวะซื้อที่ร้านอาหารตามสั่งข้างทางแถวโรงแรมที่ทำงานอยู่ ตากลมโตจับจ้องอยู่ที่หน้าประตูห้องเก้าศูนย์สี่ตั้งแต่ยังเดินไปไม่ถึง ครั้นพอมาอยู่หน้าห้องของวาริศ หญิงสาวก็ลังเลว่าจะเคาะประตูดีหรือไม่ เธอยกมือขึ้นทำท่าจะเคาะอยู่หลายครั้ง แต่สุดท้ายก็เปลี่ยนใจเดินเลยไปจนถึงหน้าห้องของตัวเอง แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ห้าทุ่มดี แต่กระนั้นก็ไม่รู้ว่าเวลาขนาดนี้ วาริศจะหลับไปแล้วหรือยัง เมริสาวางขวดใส่ม็อกเทลสีฟ้าไว้บนโต๊ะหน้าโทรทัศน์ แล้วเดินไปที่ระเบียงเพื่อแอบมองว่าหนุ่มข้างห้องปิดไฟนอนแล้วหรือเปล่า ครั้นพอเดินออกไปแล้วมองลอดระแนงไม้สีขาว ก็เห็นร่างสูงสง่าในชุดเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้นระดับเข่า ยืนเอาแขนเท้าระเบียง มองตรงไปข้างหน้ายังเหม่อลอย เธอไม่กล้าเอ่ยทักเขาก่อน เพราะกลัวว่าจะเป็นการรบกวน จึงได้แต่เดินเข้าไปหยิบกล่องข้าว แล้วเอาออกมานั่งกินที่ระเบียงเช่นทุกคืน หวังไว้ในใจว่าถ้าเขาได้ยินเสียงหรือสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวจากคนข้างห้องอย่างเธอ เดี๋ยวเขาก็คงทักมาก่อนเองกระมัง และเธอก็ไม่ผิดหวังนัก เพราะยังไม่ทันที่จะได้ตักข้าวเข้าปาก เสียงทุ้มของเขาก็ดังขึ้นใกล้กับระแนงไม้ ทำไมวันนี้กลับเร็วล่ะครับ ยังไม่เที่ยงคืนเลยนี่ เมริสาวางช้อนทันที พร้อมกับรีบลุกขึ้นไปยืนตรงหน้าเขา วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะค่ะ ก็เลยไม่ทำโอ ฉันมีของมาฝากคุณกับน้องอันดาด้วยนะคะตอนแรกว่าจะขอเรียกแล้วแต่กลัวว่าจะเป็นการรบกวน เพราะไม่รู้ว่าคุณจะหลับไปหรือยัง ชายหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นด้วยความสงสัย ของฝากเหรอ ใช่ค่ะ ตอบแทนแซนด์วิชเมื่อเช้า ขอบคุณนะคะ อร่อยมากเลย คุณทานรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ พูดจบหญิงสาวก็วิ่งเข้าไปในห้องแล้วหยิบขวดม็อกเทลสีฟ้าติดมือออกมาที่ระเบียงอีกครั้ง นี่ค่ะฉันทำมาให้รับรองว่าไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอน เมริสายื่นไปให้เขาแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าระแนงไม้ไม่กว้างพอที่จะส่งขวดไปอีกฝั่ง อุ๊ยจริงสิมันส่งตรงนี้ไม่ได้นี่นา เอ่อรบกวนคุณทานออกมาหน้าห้องได้ไหมคะ วาริศยิ้มมุมปากเล็กน้อยจนแทบไม่เห็น เขาพยักหน้าให้แล้วเดินกลับเข้าไปในห้องเมริสาจึงรีบวิ่งออกไปที่หน้าประตูเปิดออกไปก็เห็นเขากำลังเปิดประตูห้องตัวเองอยู่พอดีเธอจึงใส่รองเท้าแล้วเดินไปหน้าห้องของเขา ม็อกเทลสีฟ้าค่ะไม่มีแอลกอฮอล์น้องอันดาดื่มได้แต่ถ้าอยากเพิ่มรสชาติแล้วก็ใส่โซดาลงไปด้วยจะแจ่มมากค่ะ เขารับขวดม็อกเทลที่เธอยื่นให้มาถือไว้ มองใบหน้ายิ้มแฉ่งราวกับรูปวาดดวงตะวันในสมุดนิทานของบุตรชายแล้วก็อดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้ วันนี้เมรีไม่ขี้เมา คนถูกเรียกว่าเมรียู่หน้าจนจมูกย่น แหมฉันไม่ได้เมาแบบนั้นทุกวันสักหน่อยจะว่าไปแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่ฉันเมาหนักที่สุดในรอบสามปีเลยก็ว่าได้เพราะถูกหักอกมานะคะ ก็เลยฉลองความโสดกับเพื่อนหนักไปหน่อย วาริศหลุบตาลงมองขวดในมือปกปิดความยินดีในแววตาเมื่อได้ยินเธอบอกสถานะตัวเองว่ากำลังโสด เขายอมรับว่าสนใจเมริสาแต่เพราะไม่รู้ว่าเธอมีคนรักหรือเปล่าจึงได้แต่จดจดจ้องจ้องไม่กล้าทักทายทั้งที่อยู่ห้องติดกัน เขายกขวดขึ้นดูในระดับสายตาสีฟ้าสดใสของน้ำในขวดทำให้เขาอยากรู้ว่าผสมอะไรไว้บ้างจึงลองถาม ส่วนผสมมีอะไรบ้างเหรอครับทำไมมันถึงเป็นสีฟ้าได้หรือว่าใส่สีผสมอาหาร ไม่ใช่สีผสมอาหารหรอกค่ะแต่เป็นน้ำเชื่อมเกรนาดีนสีฟ้าน่ะน้ำเชื่อมเกรนาดีนเป็นน้ำเชื่อมกลิ่นทับทิมความจริงแล้วไม่ได้มีแค่สีฟ้าเท่านั้นนะคะยังมีสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวด้วย ในขวดนี้มีน้ำสับปะรดกับน้ำมะนาวผสมอยู่ค่ะ ถ้าใส่โซดาลงไปจะกลมกล่อมกำลังดีแต่ถ้าให้น้องอันดาดื่มก็ใส่แค่น้ำแข็งก็พอ น่าอร่อยขอบคุณนะครับ น้ำสีฟ้าสวยแบบนี้อันดามันน่าจะชอบเพราะไม่เคยดื่มมาก่อน ถ้าถูกปากฉันจะทำสูตรอื่นมาให้ลองชิมด้วยค่ะ พูดจบเธอก็ยิ้มกว้างจนตาหยีส่งผลให้คนมองอย่างเขารู้สึกเหมือนถูกรอยยิ้มนั้นดึงดูดจนแทบละสายตาออกมาไม่ได้ เขาต้องบังคับสายตาตัวเองให้เคลื่อนไปจากวงหน้าของเธอในทันที เพราะยังไม่อยากเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองเร็วเกินไป ขอบคุณมากครับ ถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าม็อกเทลของคุณแลกกับมื้อเช้าของผมก็แล้วกัน เออคือผมทำมื้อเช้าง่ายๆทุกวันอยู่แล้วเพราะต้องทำให้อันดากินก่อนไปโรงเรียน อุ๊ยจะดีเหรอคะเกรงใจจัง ปากเธอพูดอย่างนั้นแต่สายตาวิบวับที่เขาเห็นนั้นห่างไกลจากคำว่าเกรงใจอยู่มากโข ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับบ้านใกล้เรือนเคียง แต่ผมออกเช้าคุณคงยังไม่ตื่นถ้าอย่างนั้นผมจะแขวนเอาไว้ให้ที่หน้าประตูเหมือนวันนี้ก็แล้วกันนะ เขาเห็นเธอพยักหน้าขึ้นลงแทนการรับรู้ โดยที่รอยยิ้มยังคงประดับอยู่บนหน้า จึงตัดสินใจลองเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง คุณมี ไอ ดี ไลน์ไหมล่ะ เผื่อวันไหนผมไม่อยู่จะได้บอกคุณก่อน คุณจะได้ไม่ต้องทำม็อกเทลมาเสียเที่ยว มีค่ะ เมริสารีบตอบรับทันที พร้อมกับเอามือจับกระเป๋ากางเกงด้านหลังด้วยความเคยชิน ก่อนจะเลิกคิ้วขึ้น โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋านะคะ รอเดี๋ยวนะคะ พูดจบก็ทำท่าจะหันหลังกลับเข้าห้อง แต่กลับถูกชายหนุ่มคว้าข้อมือเอาไว้ เดี๋ยวครับแมรี่ เธอหันกลับแล้วมองข้อมือที่ถูกมือใหญ่กุมเอาไว้ วาริศถึงเพิ่งรู้ตัวว่าทำอะไรลงไป เขาปล่อยข้อมือเธอทันทีราวกับถูกของร้อน เออ ขอโทษครับ ผมแค่จะบอกว่าเจอกันที่ระเบียงก็ได้ เพราะเมื่อกี้ดูเหมือนคุณกำลังกินข้าวอยู่ อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันที่ระเบียงนะคะ เมริสาฉีกยิ้มกว้างอีกครั้ง ก่อนก้าวฉับๆเข้าห้องของตัวเองไป วาริศจึงเดินเข้าห้องของตัวเองบ้าง เขาขอไลน์เธอด้วย หญิงสาวหยิบโทรศัพท์มือถือเดินไปที่ระเบียงด้วยใบหน้ายิ้มกริ่ม ไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขาสนใจเธอ แต่ก็คิดไปแล้ว จากวันนี้ไป เธอคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับเขา น่าจะค่อยๆพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอยังรู้สึกตะขิดตะขวงใจก็คือ วาริศโสดหรือเปล่า เขาเป็นพ่อม่ายลูกติด หรือว่าภรรยาเขาแค่ไม่อยู่ จะถามก็ไม่กล้า เพราะเกรงว่าจะเป็นการละลาบละล้วงจนเกินไป ดังนั้นเธอจึงต้องพยายามบังคับหัวใจตัวเองไม่ให้หวั่นไหวกับเขามากจนเกินไปนัก ตอนนี้เธอแค่ชอบความสุขุมนุ่มลึก ความอ่อนโยน และความเอาใจใส่ของเขา ฉะนั้นจนกว่าจะรู้แน่ชัดว่าเขามีพันธะผูกพันกับใครหรือเปล่า เมื่อถึงเวลานั้นค่อยเดินหน้าต่อ เบอร์ของฉันค่ะ เธอตัดสินใจบอกเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง แทนที่จะให้ ไอ ดี ไลน์กับเขา เพราะคิดดูแล้วก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เห็นเขากดโทรศัพท์อยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นโทรศัพท์ของเธอก็มีเสียงเรียกเข้า พร้อมกับเบอร์ที่ไม่เคยบันทึกไว้ในเครื่อง นั่นเบอร์ผม เขาเงยหน้าบอกเธอ ก่อนก้มลงพิมพ์เพื่อบันทึกชื่อเจ้าของเบอร์ มุมปากอยากยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย เมื่ออ่านชื่อที่เขาจงใจพิมพ์ลงไป เมรี จริงสิ ฉันว่าจะเอาระแนงไม้ตรงนี้ออก แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีเพราะไม่มีเครื่องมือนะคะ เห็นเขาใช้น็อตตัวโตๆยึดเอาไว้ด้วยล่ะ ฉันเลยจนปัญญาเพราะไม่รู้จะใช้อะไรไขออก เธอพูดพลางใช้มือทั้งสองข้างจับระแนงไม้แล้วดึงแรงๆ แต่มันไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย วาริศลองเขย่าดูบ้าง มันถูกยึดเอาไว้แน่นจริงอย่างที่เธอว่า ห้องของเขามีเครื่องมือช่างพื้นฐาน เขาอยากเข้าไปทำให้เพราะรำคาญมันเหมือนกัน แต่ถ้าอยู่ดีๆเขาอาสาไปทำให้ที่ห้อง เธอจะคิดว่าเขาฉวยโอกาสเข้าห้องเธอหรือเปล่า เออ ห้องผมมีนะ เอาไปใช้ก่อนก็ได้ จะใช้วันไหนก็บอกแล้วกัน เขายกมือขึ้นลูบท้ายทอย ก่อนเสมองไปทางอื่นแล้วพูดต่อ หรือถ้าอยากให้ผมไปทำให้ก็บอกได้นะ เมริสายิ้มซุกซน แววตาระยิบระยับเสมองไปทางอื่นบ้าง คงต้องรบกวนคุณทานมาทำให้แล้วล่ะค่ะ ฉันไม่ถนัดงานช่างอะไรแบบนี้จริงๆ หุย น้ำสีฟ้า น้ำอะไรเหรอครับคุณพ่อ อันดามันตาโต เมื่อเปิดตู้เย็นแล้วเห็นขวดแก้วบรรจุน้ำสีฟ้าแช่อยู่ในนั้น วาริศมองบุตรชายที่ตาเป็นประกายเหมือนลูกสุนัขตอนเห็นของอร่อย แล้วก็อดยิ้มไม่ได้ เขาวางจานอาหารเช้าแบบอเมริกันไว้บนโต๊ะกินข้าว แล้วเดินมาหาร่างป้อมที่ยังมองขวดน้ำสีฟ้าไม่ละสายตา เป็นน้ำเชื่อมสีฟ้าผสมกับน้ำสับปะรดและน้ำมะนาวน่ะ แต่ตอนนี้อันดายังดื่มไม่ได้ เอาไว้กลับมาจากโรงเรียนแล้วเราค่อยมาใส่น้ำแข็งดื่มกันเนาะ เพราะตอนเช้าอันดาต้องดื่มนมครับ อันดามันทำหน้ามุ่ยลงทันทีแล้วพูดเสียงแผ่ว นิดเดียวก็ไม่ได้เหรอครับ แค่นิดเดียวเอง เจ้าตัวเอานิ้วชี้กับนิ้วโป้งมาชนกันตอนที่พูดคำว่านิดเดียวด้วยเสียงสูง ไม่ได้ครับ ถ้าดื่มน้ำสีฟ้าแล้วดื่มนมเข้าไปด้วย เดี๋ยวตอนนั่งเรียนอันดาจะจุดๆนะลูก ได้ยินอย่างนั้นเด็กน้อยก็เอามือปิดก้นตัวเองไว้ทันที หันมองขวดน้ำสีฟ้าตาปลอยด้วยความเสียดาย ก่อนจะพยักหน้าขึ้นลง ตอนเลิกเรียนก็ได้ครับ คุณพ่อซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมอันดาไม่เห็น คุณพ่อไม่ได้ซื้อครับ อาแมรี่ที่อยู่ข้างห้องเราเอามาให้ ชายหนุ่มชี้ไปทางห้องของเมริสา อันดามันมองตามแล้วจู่ๆก็เปลี่ยนเรื่องพูด คุณแม่บอกว่าวันนี้จะมาหาอันดาอีก อันดาว่าจะให้คุณแม่นอนกับอันดาด้วยดีไหมครับคุณพ่อ วาริศยิ้มบางๆอย่างจนใจ เอื้อมมือไปลูบศีรษะเล็กของบุตรชายอย่างเอ็นดู คุณแม่นอนกับอันดาไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณแม่ก็ต้องกลับไปนอนบ้านของคุณแม่เหมือนกัน แล้วทำไมคุณแม่ถึงไม่อยู่กับเราล่ะครับ เพื่อนของอันดาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขายังอยู่ด้วยกันเลย ชายหนุ่มเงียบไปอึดใจ ก่อนจะเผยรอยยิ้มอีกครั้ง เพราะคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก คุณพ่อก็ต้องทำงานของคุณพ่อ คุณแม่ก็ต้องทำงานของคุณแม่ แต่ถึงจะไม่ได้อยู่ด้วยกัน คุณพ่อกับคุณแม่ก็รักอันดาเหมือนกันนะ เขาหยิบนมสดขวดใหญ่ออกมาแล้วปิดตู้เย็น จากนั้นก็วางมือบนศีรษะของบุตรชาย รีบหม่ำดีกว่าครับ เดี๋ยวไปโรงเรียนสายแล้วถูกหลิงหลิงล้อนะ ได้ยินอย่างนั้นอันดามันจึงรีบวิ่งไปที่โต๊ะกินข้าวสำหรับเด็ก ปีนขึ้นไปนั่งอย่างคล่องแคล่ว โดยมีบิดาคอยดูอยู่ใกล้ๆ ครั้นพอเห็นว่าบุตรชายนั่งเรียบร้อยดีแล้ว จึงผูกผ้ากันเปื้อนให้ จากนั้นก็เทนมใส่แก้ววางไว้ด้านซ้ายมือ อันดาค่อยๆกินไปนะลูก เดี๋ยวคุณพ่อมาครับ คุณพ่อเอาของไปให้อาแมรี่ก่อน วาริศหยิบกล่องอาหารใส่ในถุงพลาสติกแล้วส่งข้อความไปบอกเมริสาว่าเขาคล้องอาหารเช้าไว้ให้ที่หน้าประตู อมยิ้มเล็กน้อยเมื่อมองกล่องถนอมอาหาร คราแรกเขาคิดจะเอาอาหารใส่ถุงร้อนเหมือนเมื่อวาน แต่คิดไปคิดมาหากเขาใส่กล่องให้วันต่อมาเธอก็ต้องล้างกล่องเพื่อเอามาคืนเขาแน่นอน เขาจะได้ใช้ข้ออ้างเรื่องนี้มาเจอหน้าเธอด้วย ชายหนุ่มลอบถอนหายใจ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะมีวันนี้ เขาไม่เคยจีบผู้หญิงด้วยวิธีนี้มาก่อน หากบรรดาเพื่อนสนิทของเขารู้เข้าคงได้หัวเราะกันแน่ มีอย่างที่ไหน จีบสาวทั้งที ดันจีบด้วยอาหารเช้าที่เขาลงมือทำเอง วาริศเดินออกจากห้องแล้วมองไปทางหน้าห้องของเมริสา ทว่าแทนที่จะได้เห็นประตูปิดสนิทเช่นเมื่อวาน เช้าวันนี้เขากลับเห็นใบหน้ายิ้มแฉ่งของหญิงสาวเจ้าของห้อง ยืนรออยู่หน้าประตูอยู่ก่อนแล้ว ทำไมวันนี้ตื่นเช้าล่ะครับ เขาเดินเข้าไปหาเธอ พลางลอบมองชุดที่เธอสวมอยู่อย่างรวดเร็ว โดยไม่ให้ดูเป็นการจงใจเกินไป เมริสาอยู่ในชุดนอนแบบเสื้อตัวยาวคลุมเข่า มีกระดุมด้านหน้าตลอดทั้งแถบแบบเสื้อเชิ้ต พลันนั้นสมองของเขากลับผุดภาพตอนเธอสวมเสื้อเชิ้ตของเขาแค่ตัวเดียว เดินไปเดินมาอยู่ในห้อง ว่าจะลองปรับเปลี่ยนเวลานอนเวลาตื่นดูบ้างนะคะ นอนดึกมากไปก็ไม่ดี สู้ตื่นมาดูอะไรดีๆตอนเช้าดีกว่า เสียงใสๆของเธอปลุกให้เขาออกมาจากภาพมโนติดเรท เขายิ้มบางๆแก้เก้อ พลางยื่นถุงอาหารให้ วันนี้ไม่ต้องทำม็อกเทลมาหรอกนะครับ เพราะสีฟ้ายังเหลือเยอะแยะ เอาไว้อีกสักสองสามวันค่อยทำมาอีกทีก็ได้ ได้ค่ะ แต่ฉันเกรงใจจังเรื่องอาหารเช้า ไม่อยากรบกวนคุณทานเลยค่ะ แม้ปากจะพูดอย่างนั้น แต่มือรับถุงอาหารไปแล้วเรียบร้อย น้องอันดาล่ะคะ นั่งกินมื้อเช้าอยู่ในห้องน่ะ กินเสร็จก็ไปส่งที่โรงเรียนแล้ว เขามองใบหน้ากระจ่างใสไร้เครื่องสำอางแต่งแต้มของคนตรงหน้าตาปลอย ก่อนจะรีบบังคับตัวเองให้ผินหน้าไปทางอื่น ถ้าวันไหนคุณตื่นเช้าแบบนี้อีกก็ไปนั่งกินมื้อเช้าด้วยกันที่ห้องผมก็ได้นะ ผมจะออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมง เมริสาหน้าร้อนเผาด้วยความขัดเขินยังบอกไม่ถูก แม้จะอยากคิดเข้าข้างตัวเองว่าเขากำลังทอดสะพานมาให้ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวว่าหากเดินข้ามไป แล้วจะเจอตอใหญ่เบ้อเริ่มอย่างภรรยาของเขายืนขวางอยู่ เออ รู้สึกเหมือนไปขอกินฟรียังไงก็ไม่รู้ค่ะ เกรงใจ หล่อนเอ่ยหัวเราะแห่ๆ อย่าคิดอย่างนั้นเลย ผมอยู่กับลูกแค่สองคน บางทีนั่งกินด้วยกันก็ได้แต่มองหน้ากันไปมาสองคนพ่อลูก ถ้าคุณมาร่วมโต๊ะด้วยคงคลึกครื้นน่าดู เขาพูดโดยไม่ละสายตาไปจากวงหน้าของหญิงสาว จากประสบการณ์ที่ผ่านมา หากมองไม่ผิด เขาคิดว่าเมริสาไม่ได้รังเกียจพ่อม่ายอย่างเขา หาไม่แล้วเธอคงไม่คุยกับเขาครั้งแล้วครั้งเล่าหรอก แต่เรื่องแบบนี้คงต้องดูกันไปยาวๆ เขาไม่ใช่คนตัวเปล่าที่จะตัดสินใจอะไรปุบปับเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว เขามีพันธะตัวอ้วนที่สำคัญยิ่งกว่าชีวิตของตัวเอง เขามีบริษัทที่ต้องรับผิดชอบในฐานะทายาทเพียงคนเดียว ดังนั้นผู้หญิงที่จะมาร่วมเดินทางกับเขาต่อจากนี้จะต้องเป็นคนจิตใจดี และที่สำคัญคือต้องรักอันดามันเหมือนลูกของตน เขาจึงลองชวนเมริสาไปกินข้าวด้วยกัน เพื่อจะดูว่าเธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไรกับบุตรชายของเขาบ้าง งั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะคะ เมริสากอดกล่องอาหารไว้โดยไม่รู้ตัว ขณะที่วาริศดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือแล้วเห็นว่าควรออกจากบ้านได้แล้ว ผมไปก่อนนะครับ อันดาน่าจะกินเสร็จแล้ว เขาพยักหน้าให้ เธอก็ยิ้มกว้างจนตาหยี ขอบคุณสำหรับมื้อเช้านะคะ ดีกว่าโจ๊กสำเร็จรูปเยอะเลย แล้วเจอกันครับคืนนี้ เขายิ้มมุมปากก่อนหันหลังเดินกลับเข้าไปในห้องของตัวเอง เมริสาคิดอะไรได้จึงรีบตะโกนบอกเขาไป คืนนี้ฉันว่าจะไม่ทำโอทีค่ะ ก็คงเลิกงานสี่ทุ่มเหมือนเมื่อวาน วาริศหันมายิ้มให้บางๆก่อนเดินเข้าห้องไป เมริสามองตามด้วยหัวใจพองโตคับอก รีบปิดประตูห้องแล้วกรีดออกมาแบบไม่มีเสียง เขาบอกว่าอยู่กันแค่สองคนพ่อลูก นั่นหมายความว่าเขากำลังบอกเธอทางอ้อมว่าเขาเป็นพ่อม่ายลูกติดใช่หรือไม่ เรื่องนี้ต้องขยายกับเพื่อนในกลุ่มซะแล้ว วาริศเดินอมยิ้มมานั่งอยู่ตรงข้ามกับบุตรชายที่กำลังดื่มนมอยู่ เขามองจานว่างเปล่าตรงหน้าร่างกลมป้อมแล้วได้แต่ยิ้มกว้าง นับวันอันดามันยิ่งกินเก่งขึ้นทุกที หรือเขาควรควบคุมน้ำหนักให้บุตรชายเสียตั้งแต่ตอนนี้เลยจะดีหรือเปล่า คุณพ่อคุยกับอาแมรี่นานจัง ก็คุยรออันดากินเสร็จไงครับ กินเสร็จแล้วใช่ไหม พร้อมจะไปโรงเรียนหรือยัง เขาลุกขึ้นแล้วเอื้อมไปอุ้มบุตรชายออกมาจากโต๊ะกินข้าวสำหรับเด็ก กระทั่งร่างกลมยืนบนพื้นได้แล้ว เจ้าตัวก็วิ่งตึกตักไปหยิบกระเป๋าเป้มาสะพายหลัง ขณะที่ผู้เป็นพ่อหยิบกระเป๋าโน้ตบุ๊กมาคาดไหล่ จากนั้นสองพ่อลูกก็พากันเดินออกจากห้อง เมื่อขึ้นมานั่งบนรถ จู่ๆอันดามันที่นั่งเงียบมาตลอดทางก็โพล่งขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย คุณพ่อชอบอาแมรี่เหรอครับ อันดาไม่อยากได้อาแมรี่มาเป็นแม่ อันดาอยากให้คุณแม่มาอยู่กับอันดามากกว่า วาริศนิ่งงันไป เขาลอบระบายลมหายใจออกมาช้าๆ เพราะเข้าใจดีว่าบุตรชายอยากมีแม่มากแค่ไหน หากจิรวรรณไม่โผล่มาตอนนี้ เขาเชื่อว่าอันดามันอาจเปิดใจยอมรับเมริสาบ้างไม่มากก็น้อย ทว่าเจ้าตัวได้เจอกับมารดาผู้ให้กำเนิดแล้ว จึงเป็นธรรมดาที่จะอยากอยู่กับแม่มากกว่าคนอื่น อันดาครับ คุณแม่มาอยู่กับเราไม่ได้หรอก แต่คุณแม่มาเยี่ยมอันดาได้ตลอดถ้าคุณแม่ว่าง เพราะคุณแม่ก็รักอันดาเหมือนกัน อย่างที่คุณพ่อบอกไงครับ ว่าคุณแม่ก็ต้องอยู่บ้านของคุณแม่ เขาเลือกที่จะบอกลูกไปตามตรง เพราะไม่อยากโกหกไปวันๆเพื่อให้ความหวังเด็ก แม้ตอนนี้เจ้าตัวอาจยังไม่เข้าใจว่าทำไมบิดามารดาถึงแยกกันอยู่ แต่พอโตขึ้นก็จะเข้าใจได้เอง อย่างไรเสียเขากับจิรวรรณก็ไม่ได้ปั้นปึ่งหรือทะเลาะกันให้ลูกเห็น เพราะจะว่าไปแล้วเขากับแม่ของอันดามันก็ไม่เคยมีความรักให้กันมาตั้งแต่ต้น อันดามันเกิดจากความผิดพลาด แต่ผลผลิตจากความผิดพลาดครั้งนั้น กลับทำให้เขาเข้าใจในชีวิตมากขึ้น จากที่เคยใช้ชีวิตเที่ยวเตร่ไปวันๆ และหมดเงินไปกับการหาความสุข ความสนุกใส่ตัว ก็กลับกลายมาเป็นพ่อม่ายลูกติด ที่เวลาจะลงมือทำอะไรสักอย่างกับชีวิต ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกราวกับคนแก่ เพราะเขายังมีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแล ตลอดห้าปีที่ผ่านมา กาลเวลาได้บ่มเพาะให้ผู้ชายรักสนุกอย่างเขา เป็นคุณพ่อที่ทำอะไรก็คิดถึงแต่ลูกมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณพ่อกับคุณแม่โกรธกันเหรอครับ ปากเล็กๆยื่นเล็กน้อย ในตาดำขลับสุกใสมองไปที่บิดาตาละห้อย เปล่านี่ คุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้โกรธกันครับ เมื่อวานอันดาก็เห็นนี่นาว่าเราสามคนคุยเล่นกันสนุกจะตาย แล้วทำไมคุณแม่ไม่ยอมมาอยู่กับเราล่ะครับ สุดท้ายเจ้าตัวกลมก็วนกลับมาที่คำถามเดิม ขณะที่ผู้เป็นบิดาได้แต่ยิ้มบางๆ ทั้งที่สมองครุ่นคิดอย่างหนักว่าจะอธิบายอย่างไรให้เจ้าตัวเข้าใจได้ อันดาจำน้องกัจจังได้ใช่ไหม ที่เคยเรียนด้วยกันตอนอนุบาลหนึ่ง เขาหันไปมองใบหน้าเล็กๆของบุตรชาย เห็นเจ้าตัวพยักหน้าให้แทนคำตอบจึงพูดต่อ ตอนนี้น้องกัจจังไปอยู่ห้องสองทับสามแล้วใช่ไหม แต่อันดามาอยู่ห้องสองทับหนึ่ง คุณพ่อจำได้ว่าตอนนั้นอันดาอยากอยู่ห้องเดียวกับกัจจัง แต่อันดาไปไม่ได้เพราะโรงเรียนแบ่งห้องกันมาแบบนี้ ก็เหมือนกับคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละครับ ที่เราต้องแยกกันอยู่บ้านใครบ้านมัน คุณพ่อกับคุณแม่ต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ จึงทำให้เรามาอยู่ด้วยกันไม่ได้ คุณพ่อพูดแบบนี้อันดาพอจะเข้าใจบ้างหรือยัง อันดามันพยักหน้าขึ้นลงไปมา อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แต่ตอนนี้อันดาไม่ได้อยากอยู่ห้องเดียวกับกัจจังแล้วนะครับ เพราะตอนนี้อันดาเป็นแฟนกับหลิงหลิง คุณพ่อก็เหมือนกันใช่ไหมครับ ที่ไม่ได้เป็นแฟนกับคุณแม่แล้ว แต่มาเป็นแฟนกับอาแมรี่แทน ได้ยินอย่างนั้นวาริศแทบขำก้ากับความคิดแก่แดดแก่ลมของเด็กน้อย แฟนเฟิร์นอะไร ไปเอามาจากไหนเนี่ยหึ ก็แฟนไงครับ ในห้องของอันดาใครเขาก็มีแฟนกันทั้งนั้นแหละ ไม่อย่างนั้นก็ต้องนั่งกินข้าวกลางวันคนเดียว นอนกลางวันคนเดียวก็ไม่มีเพื่อนนอนด้วย เวลาเต้นออกกำลังกายตอนเช้าก็ไม่มีคู่ อันดาได้คู่กับหลิงหลิงก็เลยเป็นแฟนหลิงหลิง อ๋อ ชายหนุ่มพยักหน้าขึ้นลงด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม ก่อนจะลองถามบุตรชายออกมาประโยคหนึ่ง แล้วถ้าคุณพ่อจะเป็นแฟนกับอาแมรี่ล่ะ อันดามันเอียงศีรษะทำท่าครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนโพล่งขึ้นเสียงใส คุณพ่อไม่มีเพื่อนกินข้าวกลางวันเหรอครับ เมื่อบุตรชายตัวกลมพูดจบ เสียงหัวเราะของผู้เป็นพ่อก็ดังลั่นรถทันที ชายหนุ่มหันมองใบหน้างุนงงของอันดามัน แล้วยื่นมือไปโยกศีรษะเล็กเบาๆอย่างเอ็นดู เขาบอกลูกไม่ได้เด็ดขาด ว่าการเป็นแฟนกันในแบบผู้ใหญ่นั้น ไม่ใช่แค่กินข้าวกลางวันด้วยกันเพียงอย่างเดียว แต่มันมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ที่มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่ทำได้ จิรวรรณเดินลงบันไดมาถึงชั้นล่าง แล้วก็ต้องพ่นลมหายใจออกมาเสียงดังอย่างเบื่อหน่าย เมื่อเห็นน้องชายต่างบิดา เมาหลับอยู่บนโซฟาห้องรับแขก ในสภาพที่ยังใส่ชุดทำงานตัวเมื่อวานอยู่ เหลือบมองนาฬิกาติดผนังแล้วก็ส่ายหน้า เพราะตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่งแล้ว แต่น้องชายตัวดียังไม่มีทีท่าว่าจะตื่นไปทำงาน จอ ไอ้จอ หญิงสาวร้องเรียกจิรยุทธเสียงดัง ก่อนจะหยิบหมอนอิงปาใส่คนที่กำลังนอนกรนดังสนั่น ชายหนุ่มสะดุ้งตื่นทันที ลืมตามองซ้ายมองขวาอย่างงัวเงีย เมื่อเห็นพี่สาวยืนเท้าสะเอวจ้องราวกับกินเลือดกินเนื้อจึงลุกขึ้นนั่ง อะไรอีกล่ะพี่ มาปลุกกันแต่เช้าเลย เช้าบ้าเช้าบออะไรของแก นี่มันแปดโมงครึ่งแล้วไม่ไปทำงานหรือไงโจ คนฟังหน้าตื่นทันทีเมื่อรู้ว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ร่างสูงโปร่งดีดตัวขึ้นจากโซฟาอย่างรวดเร็วพร้อมกับบ่นไปด้วย ทำไมแม่ไม่ปลุกผมเนี่ย สายแล้วเห็นไหม จิรยุทธวิ่งขึ้นบันไดไปทีละสองขั้นอย่างเร่งรีบ กระทั่งได้ยินเสียงปิดประตูห้องดังสนั่น จิรวรรณจึงถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ หญิงสาวทรุดตัวนั่งลงบนโซฟาที่น้องชายนอนเมื่อครู่ เป็นเวลาเดียวกับที่ร่างท้วมของมารดาเดินเข้ามาในบ้านพอดี ผู้สูงวัยมองไม่เห็นบุตรชายคนเล็กนอนอยู่ที่เดิมจึงถามขึ้น ตาโจตื่นแล้วเหรอ เพิ่งตื่นเมื่อกี้ วิ่งตะลีตะเหลือกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัวบนห้องน่น จิรวรรณยกมือขึ้นกอดอกนั่งไขว่ห้าง แม่น่ะตามใจมันมากเกินไป อายุตั้งเท่าไหร่แล้วยังไม่เป็นโลเป็นพายสักอย่าง นี่ดูสิ เดี๋ยวก็ไปทำงานสายอีกตามเคย เอานะ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้บ่อยๆสักหน่อย ว่าแต่เราเถอะ วันนี้จะไปไหน จารุณีถามบุตรสาว เพราะเห็นแต่งตัวเตรียมพร้อมจะออกจากบ้าน จะไปคุยกับทนายนะคะ จิรวรรณบอกไปตามตรง เพราะจุดประสงค์ที่กลับมาเมืองไทยคราวนี้ เธอก็บอกผู้ใหญ่ทั้งสองท่านให้รับรู้หมดแล้ว ถ้าเรื่องที่แกเล่ามาเป็นเรื่องจริงแม่ว่าแกได้ลูกไปเลี้ยงที่โน่นแน่นอน แม่ไม่เชื่อหรอกว่าผัวเก่าแกน่ะจะบริหารได้เก่งเหมือนพ่อเขา เต็มที่ก็คงได้แค่ประคองให้รอดไปวันๆไม่อย่างนั้นคงไม่ไปอาศัยอยู่คอนโดห้องเล็กๆอย่างนั้นหรอก เขาไม่ใช่ผัวหนูสักหน่อย ก็บอกเลยว่าพลาด อนาคตของหนูเลยพังไปหมดเลย คนพูดแค่นเสียงเยาะทีหนึ่งก่อนพูดต่อ แต่หนูคลอดลูกทิ้งไว้ให้เขาเลี้ยงตอนนั้นแล้วก็ได้เงินก้อนใหญ่มาก็ถือว่าเจ้ากันไป แต่ลูกแกก็อ้วนจ้ำม่ำชนะ ตัวนี่ตันไปหมด จารุณีพูดถึงอันดามัน ราวกับว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่หลานในไส้อย่างไรอย่างนั้น แต่จิรวรรณก็ไม่ได้ใส่ใจนัก เพราะตั้งแต่เธอท้องจนกระทั่งคลอดลูกก็อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของวาริศมาตลอด มารดาของเธอไม่มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมเลย แม้กระทั่งตอนคลอดแล้วก็ไม่ได้เจอหน้า จึงเป็นธรรมดาที่ท่านจะไม่ได้รู้สึกรักหรือผูกพันด้วย ตลอดเวลาห้าปีที่ผ่านมา วาริศเองก็ไม่เคยพาบุตรชายมาเยี่ยมตายายเช่นกัน ต่างคนต่างอยู่ไม่เกี่ยวข้องกันอีกเลย แล้วถ้าหนูแพ้ล่ะแม่ อย่าลืมซิว่าหนูไม่ได้เลี้ยงอันดาเลยนะ แกอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้สิ ปรึกษาทนายให้แน่นอนก่อน ตอนนี้ฐานะทางการเงินของแกมั่นคงกว่าทางนั้น ศาลเขาจะดูที่ความสามารถในการเลี้ยงดูเด็กไม่ใช่หรือไง แกจะเอาลูกไปอยู่ที่โน่นมีอะไรไม่ดีบ้าง การศึกษาก็ดีกว่า อาหารการกินความเป็นอยู่ก็ดีกว่า อีกอย่างนะ แกเป็นแม่ ยังไงก็ได้เปรียบเห็นเห็น หนูก็หวังให้เป็นอย่างนั้นแหละแม่ เฮ้อ ไม่นี่ก็อะไรก็ไม่รู้ จู่ๆก็บอกว่าจะให้หนูเอาลูกไปเลี้ยงที่โน่น หนูยิ่งไม่ชอบเด็กอยู่ วุ่นวายจะตาย นี่ถ้าเขาไม่บอกว่าจะให้รางวัลหนูห้าหมื่นเหรียญนะ หนูไม่กลับมาหรอก หญิงสาวเบ้หน้า เมื่อนึกถึงตอนที่เจอกับบุตรชายครั้งแรกในรอบห้าปี พอรู้ว่าเธอเป็นแม่ก็ถามนั่นถามนี่ไม่ได้หยุด แต่แม้ว่าเธอจะรำคาญมากแค่ไหน ทว่าพอเห็นสายตาตื่นเต้นดีใจของอันดามันแล้วก็ใจอ่อนยวบ เขาน่ารักก็จริง และเธอก็เอ็นดูอันดามันมาก แต่ถ้าจะให้เอามาเลี้ยงคงไม่ไหว และถ้าพาไปอยู่ด้วยที่อเมริกา ก็คงต้องว่าจ้างพี่เลี้ยงเด็กให้มาดูแลโดยเฉพาะ เฮ้ย คิดแล้วก็เสียดายนะ เมื่อก่อนผัวเก่าแกนี่รวยรวย ถ้าบริษัทไม่ล้มละลายแม่จะให้แกอยู่เกาะเขาไปอย่างนี้เรื่อยๆนั่นแหละ เพราะยังไงก็มีลูกกับเขา จะมาเสียดายอะไรล่ะแม่ แล้วทุกวันนี้ไม่ได้อยู่สุขสบายหรือไง หนูก็ส่งเงินมาให้ไม่เคยขาดไม่ใช่หรอ หนูไปล่ะ เดี๋ยวจะเลยเวลานัด พูดจบก็ลุกขึ้นยืน คว้ากระเป๋ามาสะพายแล้วเดินออกจากบ้านไปทันที